ในด้านโรคภัยไข้เจ็บของชาวสยามนั้น เดอลาลูแบร์กล่าวว่า โรคที่เป็นกันมาคือ โรคป่วง โรคบิด ไข้จับสั่น ไอหวัด ไอหอบ โรคบวมทุกชนิด โรคไขข้ออักเสบ โรคลมบ้าหมู วัณโรคปอด โรคมะเร็ง โรคฝีโพรงหนองและปรวด โรคไฟลามทุ่ง กามโรค และโรคฝีดาษ ในด้านการรักษาผู้ป่วย แพทย์ไทยไม่รู้จักวิธีศัลยกรรม ใช้ยารักษาตามตำรับที่ปู่ย่าตายายสั่งสอนกันต่อๆมา
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับหมอจอยกู๊ดแกนิคเสียงในฟิล์มคือเก่านะจ๊ะมื้อนี้หมอจอยจะขอมาไข ข้อข้องใจหรือว่าอธิบายคำศัพท์คำว่าโรคป่วงให้ฟังนะจ๊ะถ้าสำหรับบ้านไหนที่มีผู้เฒ่าผู้แก่นะคะหรือว่าคนโบราณอายุสัก 70-80 ปีขึ้นไปในบ้านอาจจะคุ้นชินหรือว่าเคยได้ยินคำคำนี้เนาะแต่ใน โลกปัจจุบันหรือว่าคนสมัยรุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่เคยได้ยินแล้วนะคะลักษณะหรือว่าอาการของโรคป่วงนะคะเป็นคำนิยามของหมอแผนโบราณนะคะที่ใช้เรียกชื่อโรคหรือว่าลักษณะอาการของคนไข้ที่มีภาวะลงท้องหรือว่าท้องเสียอย่างรุนแรงควบคู่ไปกับคนที่มีภาวะอาเจียนนะคะซึ่งถ้าใครที่มี การท้องเสียรุนแรงร่วมกับอาเจียนนะคะแล้วก็มีอาการของการบิดมวนท้องด้วยอย่างเงี้ยนะคะเป็นมากๆนะคะ เขาก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเข้ามาอีกคำหนึ่งก็คือเรียกว่าโรคสันนิบาตสองคลองคือมีอาการ2อย่างร่วมกันสาเหตุก็อาจจะมาจากการทานอาหารที่แปลกๆหรือว่าอาหารที่ไม่ได้ปรุงสุกอาหารที่มีเชื้อโรคนั่นเองค่ะ โบราณนะคะเขาก็จะมีตำรับยาที่เป็นยาหม้อนะคะเพื่อรักษาอาการโรคสันนิบาตสองคลองหรือว่าโรคป่วงแต่ว่าในปัจจุบันนี้หมอจอยเคยบอกไปแล้วเนาะถ้าเป็นท้องเสียอย่างธรรมดาเราสามารถใช้สมุนไพรนั่นก็คือกล้วยดิบนะคะกล้วยน้ำว้าดิบกินตั้งแต่ครึ่งถึง1ลูกได้เลยนะคะง่ายๆหรืออันนี้ก็กินแบบแก้ท้องเสียแบบเล็กๆน้อยๆได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเรามีอาการท้องเสียแบบหนักหน่วงมากๆร่วมกับอาการอาเจียนแล้วก็รู้สึกว่าถ่ายท้องบ่อยมากๆเป็นนานมากเกินกว่า 2-3 วันเนี้ยหมอจอยแนะนำให้ไปพบแพทย์แผนปัจจุบันโดยด่วนทันทีเลยนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีภาวะของการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารซึ่งมีอันตรายถึงตายหรือว่าเกิดภาวะช็อกขึ้นมาได้ค่ะจ้ะมื้อนี้ก็ได้ขอสรุปเนาะจ้ะได้รับรู้ความหมายของคำว่าโรคป่วงแล้วเนาะโรคป่วงหมายถึงคนที่มีภาวะท้องเสียบวกกับอาเจียนร่วมกันอย่างรุนแรงเรียกว่าโรคป่วงนะคะบ่แม่นว่าคนบ้าเนาะที่ว่าโรคเป็นบ้าป่วงหรือว่าอหย่างประมาณนี้เนาะจ้ะมื้อนี้หมอจอยกู๊ดแกนิคขอลาไปก่อนจ้ามาพ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้าสวัสดีค่ะ